สวัสดีค่ะ Meet Tina นะคะ โอเคนะคะ คลิปอันนี้ทีน่าก็จะมาคุย เรื่องเกี่ยวกับเรื่องดาวน์โหลดคืออะไร นะคะ เพราะว่าคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยก็เริ่มมีคนเริ่มพูดกันมาเยอะ ซึ่งทาง CMUL ก็มีการพูดเหมือนกันเวลาเราสอนนักเรียนนะคะ จะเอาแบบ ให้สั้นๆให้เคลียร์นะคะคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยมันหมายถึงการที่ เราสามารถที่ว่าจะเปิด channel มันก็เป็นคำเดียวที่ความหมาย channeling เหมือนกันนะคะ บางครั้งเนี่ยคำภาษามนุษย์ที่เราพูดเนี่ยมันจะมีหลายคำแต่ความหมายก็คล้ายเคียงกันนะคะ แต่บางครั้งมันก็ไม่ใช่ว่า คนจะเข้าใจกันเยอะ และคนจะเข้าใจเปรียบกันผิดกันเยอะ เพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์ทีน่าก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับคำว่าดาวน์โหลดคืออะไร มันสำคัญแค่ไหน มันสำคัญสำคัญหรือไม่ มันไม่ดีหรือไม่กับเรานะคะ มีประโยชน์อะไรกับเราบ้าง ไม่มีประโยชน์อะไรกับเราบ้างนะ แล้วบางทีความคิด ที่ว่าคนคิดว่าดาวน์โหลดคือมีอะไรกันบ้าง นะคะ คำว่าดาวน์โหลดนี่นะคะ ก็เหมือนกับเราเนี่ยเป็นตัวอย่างเวลาเราเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์อย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราดาวน์โหลดเนี่ยเราก็จะได้ไอ้พวก ข้อสำคัญหรือว่าเขาเรียกว่า information นะคะในภาษาอังกฤษเนี่ย information หรือว่าสิ่งที่สำคัญ หรือว่ารายละเอียดอะไรที่เข้ามานะคะ สำหรับอาจารย์ทีน่านะคะคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยก็เป็นความหมายเดียวกับ channeling เหมือนกัน channeling คืออะไรเป็นคำภาษาอังกฤษ แต่ channeling ก็เป็นคำที่ว่า เราสามารถที่ว่าจะเปิดท่อเปิดเปิดประตู เปิดเวลเอาเปิดประตูแล้วกันที่เราสามารถที่จะติดต่อคุยกับ higher self ของเราได้ นะคะ เพราะฉะนั้น อาจารย์จะบอกให้เลยนะคะว่าทุกคนน่ะดาวน์โหลดกันได้หมด ตอนเด็กๆก็ดาวน์โหลด เวลาเราเขาเรียกว่าเรามีแบบจิต เขาเรียกว่า intuition นะคะภาษาอังกฤษ จิตที่ได้รับมานะคะหรือความรู้สึก หรือบางทีบางคนแบบจะเขาเรียกว่า impression นะคะการรู้ขึ้นมาเองนะคะมาจาก sense ทุก sense เราเรียกเป็น intuition แล้วกันนะคะ จิตที่มีจิตรู้รับรู้ ทุกคนมีกันหมด แต่เพียงแต่ว่าพอเราโตมาเนี่ยสังคมบ้างการที่เราถูกโปรแกรมเรามั่งนะคะ เราก็เหมือนกับปิดประตูอะปิดปิดไอ้ท่อ ปิดท่อที่เราเปิด crown chakra ที่จะได้รับการได้ยินได้ความรู้สึกหรือว่าได้การติดต่อกับ higher self ของเรา นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาโรงเรียนเราสอนเนี่ยนักเรียนเริ่มเปิดมากขึ้น เขาก็เริ่มดาวน์โหลดมากขึ้น นะคะ อันนี้ก็จะเล่าให้ฟังเลยนะคะว่าดาวน์โหลดนี่มีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณเนี่ย เรียกว่า ไม่มีอีโก้นะคะ แล้วก็จากใจบริสุทธิ์จริงๆเมื่อคุณดาวน์โหลดเนี่ย คุณก็จะเปิดท่อตรงเลยนะคะ ท่อตรงเลยหมายถึงว่าถึงจักรวาลถึง higher self คุณที่อยู่ในมิติสูงๆนะคะ เพราะการดาวน์โหลดเนี่ยบางทีถ้าเกิดเราจิตไม่บริสุทธิ์นะคะ หรือเรามีอีโก้มากเกินไป นะคะ มีอิจฉาริษยาหรืออะไรก็ตามนะคะ หรือว่าอยากได้ดีเด่นอะไรเงี้ยแล้วแต่นะจะเป็นไงก็ได้ เอ่อการดาวน์โหลดเราเนี่ยก็ขึ้นไปไม่สูง แค่อยู่ในระระดับต่ำๆ เพราะฉะนั้นระดับต่ำๆเนี่ยมันก็ทำให้เราดาวน์โหลดพวก เหมือนกันไงเป็นการดาวน์โหลดที่ว่าไม่ใช่ว่าเป็น light หรือว่าเป็นที่ว่าอ่าพลังแสงนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีสิ่งที่ได้มาเนี่ยถ้าเกิดเราใจไม่บริสุทธิ์จริงๆ ไม่มาจาก pure heart หรือว่า good intention เราก็จะได้ information ที่ว่าไม่ถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะแย่ขึ้นแย่ขึ้นแย่ขึ้นในชีวิต นะคะ เพราะว่าเราถูกไกด์จาก พลังที่ว่าไม่ค่อยบริสุทธิ์ แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับที่ว่ามาเรียนมาการศึกษา เพราะทุกคนจะดาวน์ดาวน์โหลดกันได้แล้ว แต่การที่เราถ้ามาเรียนถูกทางนะคะ อย่างที่มาเรียนที่ CMUL เงี้ย เราก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าคุณเนี่ยดาวน์โหลดทางถูกหรือทางผิดนะคะ อันนี้ทุกคนเนี่ยจะเริ่มดาวน์โหลดกันแล้วโดยเฉพาะคนบางคนดาวน์โหลดเองโดยไม่ต้องเรียน เพราะเขามี synchronicity ตราบใดที่จิตเขาบริสุทธิ์เขาก็จะดาวน์โหลดได้นะคะ ถึงแม้บางทีไม่ได้เรียนเหอะ นะเขาจะไปกันได้เองบางทีเขาถูกไกด์เองเขาตามเองจากใจบริสุทธิ์ อันนี้ถ้าเกิดดาวน์โหลดเนี่ยมันมาจากปัจจัยบริสุทธิ์มีที่มีสติ คุณก็จะเปิดท่อนี่กว้างขึ้นกว้างขึ้น แล้วอยู่ดีนะคำถามอะไรมันก็เข้ามาเองนะคะ ไม่ใช่ว่ามีใครมีความวิเศษมากกว่าใครนะคะ ถึงแม้อาจารย์ก็เหอะ <coughs> นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกคนมีดาวน์โหลดกันหมด ถ้าเราเปิด นะคะ การเปิดเนี่ยก็มีหลายวิธีนะคะ คือการนั่งสมาธิบ้าง การที่ว่าเปิดใจบ้างอยู่ในทางที่ธรรมชาติบ้างนะคะ ใจสงบ หรือว่าใจที่เราฟังไอ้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 เพลงที่ว่าคลื่นที่ว่ามันเบาๆ แล้วทำให้เราเข้าไปลึก เข้าจิตภวังค์ลึกเข้าอยู่ในอ่าเขาเรียกว่าอัลฟาหรือเทรานะคะ คือจิตเราเนี่ยจิตมัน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 ไม่เร็ว มันจิตมันแบบสงบ ถ้าจิตสงบเนี่ยคลื่นเราก็ไปสงบ เราก็จะได้เปิดกว้างขึ้น และได้รับรู้มากขึ้น ได้ดาวน์โหลดมากขึ้น หรือว่าได้ channel มากขึ้นนะคะ และการ channel ของเราเนี่ยหรือว่าดาวน์โหลดของเราเนี่ยมันมีหลายแบบนะคะ บางคนก็เป็นการที่ว่าเข้ามาเองเห็นภาพเลย เห็นแวบๆเห็นเป็นแฟลชบางคนได้ทางฝัน บางคนจะได้การที่ว่าได้ยินความรู้สึกนะอันนี้คนมากเยอะ บางคนก็ได้การที่ว่าการเขียนหนังสือ บางคนก็ได้การที่ว่าบางทีอ่ะเหมือนก็นั่งคุยกับตัวเองอ่ะ นะคะ บางคนอย่างฝรั่งเขาเรียกว่า conversation with God คุยกับตัวเอง ข้างในตัวเองก็เป็น God ใช่ไหมคะ อันนี้แหละคือการที่ว่าดาวน์โหลด บางคนดาวน์โหลดโดยการที่ร้องเพลง บางคนดาวน์โหลดอาจจะเป็น inspiration ตรงไหนก็ได้นะคะ บางทีตื่นขึ้นมารู้สึกดี มันก็เข้ามาเองเลยถาม บางคนดาวน์โหลดบางทีทำ hobby หรือทำอะไรที่ว่าชอบสนุกสนุกเพลินเพลินดาวน์โหลดบางคนก็วาดภาพทำไมโรงเรียนเราจะมีสอนการวาดภาพกัน สอนก่อนที่ว่าอ่าอ่าอ่าทำศิลปะอะไรเนี่ย มันก็เป็นการให้คุณเนี่ย จิตสงบ พอจิตสงบเนี่ย เราก็สามารถเปิดท่อหรือเปิด pipe หรือเปิดเปิด tunnel นะคะ ให้เราสามารถดาวน์โหลดหรือ channel ได้นะคะ และดาวน์โหลดเนี่ยมีประโยชน์ยังไง ใช่มีประโยชน์มากเลย เพราะว่าถ้าเกิดคุณน่ะถูก connect download หรือว่า connect กับ higher self ของตัวจริงๆ ด้วยจิตบริสุทธิ์ เขาก็นำทางคุณในทางที่ดี แต่ถ้าเกิด คุณอ่าจิต ยัง ไม่มาขัดเผาเอาไว้ไอเมนขัดเอาไว้ขัดผิวไม่ใช่ขัดเผานะคะ ขอโทษ อ่าการดาวน์โหลดเนี่ยคุณก็อาจจะได้ information ที่ว่าไม่ถูกต้องนะคะ เพราะมันเหมือน light attract light นะคะ และอันนี้อ่ะเอามันจะออกมาในการวาดภาพก็จะเห็นออกมาการสิ่งที่ออกมานะคะอ่า information นะคะอาจารย์ก็เคยเห็นคนที่รู้จักเขาดาวน์โหลดเขาเขียนออกมา เขาจะเขียนสิ่งที่ว่า อืมไม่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  positive เลยนะคะ อันนี้ก็มีสิ่งที่ไม่ดีแฝงนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะอ่า อย่างบุคคลน่ะบางคนก็บอกอุ้ยงั้นก็ไม่น่าดาวน์โหลดเลยไปทำไปทำไมใช่ไหม ถ้าทำเนี่ยคุณน่ะสามารถจะไม่ให้ใคร control คุณได้ เพราะถ้าเกิดคุณไม่มาเรียนหรือไม่มาหัดก็จริง คุณก็ถูก control เรียบร้อยแล้วในตอนฝัน คุณก็ถูกพลังมืดนี่แหละเข้ามา control ในความคิดของคุณที่คุณไม่รู้ตัวเลย และนั่นแหละคุณก็จะดาวน์โหลดสิ่งที่ไม่ดี บางคนจะดาวน์โหลดที่ว่าให้ฆ่าตัวเองบ้าง ดาวน์โหลดให้ทำคิดแต่สิ่งไม่ดี คิดแต่สิ่งทำลายคนอื่นนะ หรือว่า manipulate คนอื่น อันนี้แหละก็คุณถูกเขาดาวน์โหลดหรือว่าเขาเรียก collective collective control อ่าเพราะฉะนั้นการที่ว่าเราจะ connect และดาวน์โหลดอ่าพลังที่ว่าสูงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ซึ่งอาจารย์แนะนำได้ โอเคนะคะ ถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับดาวน์โหลดหรือว่า channeling ถามได้เลยนะคะ อันนี้อาจารย์ก็คิดว่าคงจะอธิบายเกี่ยวกับการดาวน์โหลดได้ชัดเลยนะคะว่าคืออะไร มันก็แบบเดียวกับ channel แต่ขึ้นอยู่ว่าคุณจะใช้แบบไหนละดาวน์โหลดเนี่ย คุณสามารถที่ก็เหมือนกับที่ว่าเวลาคุณอาจารย์สอนให้ access Akashic Library หรือห้องสมุดจักรวาล ถ้าเกิดใจเราบริสุทธิ์นะคะแบบคนคนใจบริสุทธิ์ มันจะมีแบบ heart light ออกมาเป็นไฟสว่าง ประตูก็จะเปิดให้เข้าได้ access information ได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่บริสุทธิ์จริงๆ เราไม่มี integrity จริงๆ เข้าไปจะไม่เปิด คุณจะไม่สามารถ access ได้ จะไม่เห็น เพราะฉะนั้นน่ะอ่าอ่าส่วนใหญ่คนที่จะเข้าจิต ได้เนี่ย เขาก็ต้องมี pure heart นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะคนที่เป็น healer นะคะ การที่เราดาวน์โหลดเนี่ย มันมีหลายวิธี เหมือนที่อาจารย์พูดเนี่ยการเขียนบ้าง บางคนอาจจะใช้คริสตัลก็ได้จับแล้วมันก็ดาวน์โหลด เพราะคริสตัลเนี่ยก็เป็นพลังงาน ก็สามารถที่จะคุยกับเราได้ก็ทำให้เราดาวน์โหลด บางทีบางคนอาจจะวาดภาพบางคนอาจจะร้องเพลงนะคะ ก็ทำให้เขาสามารถ connect กับดาวน์โหลดหรือมี inspiration การที่เรามี inspiration เนี่ยก็หรือความคิดไอเดียพวกนี้ก็เป็นดาวน์โหลดเหมือนกัน อย่างพวกไอน์สไตน์เทสลาหรือว่าพวกอีลอนมัสเนี่ยเขาก็มีดาวน์โหลดของเขานะคะ เขาก็มีไอเดียอะไรออกมาสิ่งที่สำคัญที่ว่าเขามาสร้างในโลกมนุษย์นี้เป็นของเขา บางครั้งดาวน์โหลดเนี่ยก็เป็นการแบบการเต้นรำบ้างเขาก็ได้เพราะอะไรก็ตามแหละอะไรก็ตามที่ทำแล้วทำให้จิตคลื่นคลื่นของเราในสมองเราเนี่ย slow down นะช้าลง แล้วก็ทำให้จิตบริสุทธิ์ เราก็จะเริ่มเปิด เปิดไอ้ไอ้เขาเรียกว่าจักระนะ เปิดจักระหมด เปิดคุนดาลินี่หมด แล้วเราก็เหมือนกับมีอะไรที่ว่าลงมามา connect กับเรา เพราะฉะนั้นการมีดาวน์โหลดเนี่ยถ้ามีดาวน์โหลดถูกเนี่ยก็สำคัญมาก ๆ เลยนะคะอ่าแต่ถ้าเกิดอ่าเราไม่ถูกแล้วเราไม่ทำใจให้บริสุทธิ์อ่าดาวน์โหลดก็อาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ว่าอ่ามาจาก love and light นะคะ และบางครั้งก็มัน manipulate จิตของเราได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็มีหลายคนโดนเยอะเหมือนกัน โอเคนะคะ ถ้าคุณมีคำถามอะไรเกี่ยวกับดาวน์โหลด หรือเกี่ยวกับ channeling นะคะ post comment นี้ได้เลยนะคะ และถ้ายังไงก็คลิกไลค์ subscribe นะคะ แล้วก็แชร์ information แชร์วิดีโอได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุยกันใหม่ค่ะ